ภาษาซอมบี้2 นะครับวันนี้ผมก็จะ
แต่ก็ดีที่ด้านล่างตรงนั้น ชั้นหนึ่ง ฉันคิดว่าได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก
มาเล่นกันเหมือนเดิมนะโอเคได้เพชร
กระแสน้ำด้านล่างค่อยๆไหลลง
เยี่ยม โอ้
ระหว่างที่ฉันจิบน้ำจากถังก็เผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าเหนื่อย
นี่ มันคือตัวอะไรโอ้พัมกิน
ปกติเราไม่ดื่มนะ คุณคิดว่าฉันเจ็บ ฉันก็ไม่เจอใครเลย
มันชื่อว่าฟักทอง
ตอนนี้ชั้นหนึ่งไอ้นั่นพ้นแล้วพี่น้อง
โอ้ว้าวเอ้ย
ไอ้นั่นน่าจะหมายถึงไอ้
ถ้าผมรับเพชรไปเรื่อยๆก็มีโอกาสได้ตัวใหม่อยู่นะ
สิริใช่ไหมไม่รู้ที่เรามา โผล่มา
แล้ว10 10 10 10 ดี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 
ที่สูงอย่างไว ก็คือ
GG ทุกคน
ไอ้
GG
ร่างกายทอง
ไป วันนี้นะคะผมก็จะไปตะลุยกับด่านวัน
ตรงนี้มีอะไรไหมขอสำรวจ
เพิ่งมาถ่ายคลิปตอนเย็นนะ
คร่าวๆนะครับ ถ้ามองเข้ามาสักนิดนี่เหมือนเหมืองเลยนะ
ก็อาจจะได้ลงตอน ดึกๆได้มั้ง
มีการปิดตรงนี้ด้วยนะ
ผม
เฮ้ยตุ๊กตาชิบะ
ทำการบ้านก็เลยไม่ได้มา
เข้าไปเอายังไงอ่ะ
อัดคลิปอยู่
เข้าไปเอาได้ปะ
นะฮะ
ตุ๊กตาชิบะอยู่นู่นน่ะ
อันนี้เขาบอกให้ทำเอียงบอ
เฮ้ยไม่เข้าได้ดิ ทำไมมีประตูให้เข้าสองบาน แล้วเราต้องเข้าบานไหนเอาไงดีวะเนี่ย
โอ้โหมี เอาตัวอะไรดีคะทุกคน
เสียงครับ
มีพัมกิน
ฮัลโหล
หรือว่านี่ดี
หินทะลุเข้ามา
วันนี้ผมรู้เลยแหละว่าตัวเองของผมคือตัวอะไรผมจะเอาพัมกินก็แล้วกันนะ
มีตึกให้ด้วย ตรงนี้เปิดแล้วเป็นอย่างนี้นะครับขอไปลองเปิดประตูหน่อย
หรือว่านี่ดี
อ๋อล็อกอยู่
ไม่เอาดีกว่า โอเคครับผมจะมาเล่นปกติเลยดีกว่า
ล็อกอยู่นะ เอาไงอ่ะมีอะไรไหมเนี่ยอย่าโผล่จะเอ๋ jump scare มานะกรี๊ดนะ
เอามา
หลีเสียงไว้ด้วยนะครับคำเตือนเตือนในเกมด้วยนะ
อย่างแรกนะผมก็จะวางเจ้า
โอ้โห
พวกวอลนัทไว้ด้านหน้านะ
ทำไมเลือดเรามีแค่หนึ่งวะเพิ่งเห็น คือเราตกมาจากที่สูงไงบาดเจ็บเล็กน้อยเล็กน้อยเลยเลือดเหลือเล็กน้อยดิ เราเข้ามาในห้องอะไรก็ไม่รู้แล้วมีไฟฉายให้เราเก็บ โอเค
มาเริ่มเลย เหลือเงินอีกนิดหน่อย
มีอะไรปะ แล้วตกใจนึกว่าตัวผีโผล่นึกว่าคนยืนอยู่ไกลๆนะ
เดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายหนูบน ไม่สปอย
ใจวาบเลยเมื่อกี้
ห้ามสปอยเพื่อน
แต่ว่าไอ้ชั้นวางของเมื่อกี้มีกุญแจด้วยเรามองพลาดไปเหรอ เราได้เห็นภาพมันอยู่
แต่ผมจะวาง
นี่ไงมีกุญแจด้วยจริงด้วยมองพลาดไป
เจ้าบองชอยไว้ตรงนี้นะ
โอเค
แต่ตอนนี้ต้องรอก่อน
ขอกุญแจ นะ มีอะไรไหมอะ
ไม่วอลนัทเยี่ยม
อะไรอะ
เยี่ยมมากวอลนัท
โอ้ ตัวอะไรวะโอ้โห
โอเค ผมว่าด่านนี้อาจจะต้องใช้
แล้วมี เสียง มืดมาก
แบบพวกนี้สักหน่อยนะ
ปิดไฟมืดมากนะเกมนี้
หรือว่าก็นี่
กระเป๋าพยาบาลก่อนนะครับสำรวจชั้นหนึ่งก่อน
ฮะ หรือไม่ก็นี่ นะฮะต้องใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ
นะเดี๋ยวเราก็ต้องมีของวางของ เปิดด้านซ้ายนะฮะ
บองชอยปล่อยมัน
ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนอันหนึ่ง
ปล่อยมันอีกบองชอย
ขอส่องดูไกลๆหน่อยนะครับมีอะไรไหม ตรงนี้ไกลๆมีประตูอยู่นะครับ
ผมว่า work อยู่
แล้วมีไฟสีแดงๆด้วยไม่รู้คืออะไรนะ
work มันมาเยอะมากเลย
โอเค ลงไปไหม
เนี่ยผมอยากเอา ระเบิดมาบอมตรงเนี้ย
ไม่ว่า
มันเกะกะตามาก
ใส่หินก็ได้
ต่อยมัน ต่อยมันบ้องชอย
เฮ้ย
ต่อยมัน คิวมันคิวมัน
ไม่ใช่ไฟ
เอาละนะผมทนไม่ไหวแล้
ประตูนะ
ว
ครับ
ปุ้ม
ผม
ล้าวหมก
ไม่ไฟ ไม่ประตูครับ ว่าแล้ว ผมแตก อะไรอ่ะ
เพราะว่ามันนานเกินไปแล้วกับด่านนี้
เอ้ย
<laughs> นี่แน่ต่อยมันโอ้ไม่นะ
เขาโดนอะไรใช่ หรือเปล่า
ไม่มันจะกินวอลนัทฉัน
ประตูล็อกไว้คือ ดีนะที่โดนไอ้หินเล่นเนี่ย
ไม่วอลนัท ไม่วอลนัทอย่าฆ่าโอ้โห
เขาใส่ได้นะฮะ เกิดอีกอะไรที่นะ
ดีนะวอลนัทผมเวล2ไม่งั้นวอลนัทผมได้เวงไปแล้ว
ตกตาย เลือดเหลือหนึ่ง ตกตาย ขอบคุณครับ
โอเคซอมบี้มันเริ่มอยู่ไกลมาก
เล่นอย่างนี้ คือหล่นลงไปมันเลยไม่ตายใช่นะ
ผมว่าพีชูเตอร์เวล 5น่าจะเก่งอยู่นะ
คือเหมือนให้เราตายก่อนหนึ่งทีเพื่อให้เลือดกลับมาเติม นี่แน่ให้ถุงข้าวมาด้วยไอถุงข้าวเนี่ยคือถ้าเกิดเราตายปุ๊บเรากินถุงข้าวครับมันจะเกิดใหม่ได้ อะไรประมาณนั้นนะตรงนั้นมีไฟแดงๆอะไรด้วยนะครับ
ยิงมัน
checkpoint โอเคมีการ save เกิดขึ้น
แล้วดูดิโหโอ้โหต่อยทีเดียวเลยนะบองชอยนาย
อะไรอะมีอะไรไหมอะ มีอะไรไหมอะ
โอ้โห A hungry very zombie is โอเค final week
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ตรงนี้ที่ นี่ อันนี้คือกระจกเหรอ ประตูถูกปิดอย่างแน่นหนา
ปล่อยมัน
แน่นหนาแน่นแน่นแน่นหนา ไม่เขียนว่าล็อกด้วยนะแต่เขียนว่าประตูถูกปิดอย่างแน่นหนาแปลว่ามันไม่ได้ล็อก แต่มันถูกปิดอยู่ อย่างแน่นหนา ไม่ ประตูก็เอาไปเลยนะตอนนี้ มันหนาเกิน
เอาเลย
ว่า อะไร ใคร
ฆ่ามัน
ขอดูก่อน
โอ้ไม่นะวอลนัท
มีอะไรมาข้างหลัง
ไม่วอลนัทฉัน
กดไข่ไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่ วอลนัทแหวงไปแล้วโอ้ไม่นะโอ้
มีไฟสีเขียวด้วย
ด้านล่าง ลืมดูเลย
เป็นว่าไอ้คนที่มีประตูอยู่ด้วยมันไม่ถึงเข้ามา
อย่างนี้ มันต้องเจอกับ บูม
กระเพชร
ตูม ไม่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 
กระสุนกระสุน กระสุนไม่โดนกูด้วย
โอ้เงิน เยี่ยม กว่าจะผ่าน
หาคนไปก่อนตกใจ มีไฟแปลงร่างด้วยนะครับ
เงินแทบไม่ได้ใช้เลยแต่มาใช้ด่านนี้กับการซื้ออันติ ด้านล่างแหว่งไป
มีโน้ตอยู่ในนั้นนะฮะ
ลืมดูด้วยเมื่อกี้ อาชิเมนเข้าบ่อยจังเลยเฮ้ย
มีสับสวิตช์ด้วยอ่ะ ขออ่านโน้ตก่อนแล้วกัน
โอ้โห6 นาที
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เวลี่เซส
เทพเจ้ามังกรได้ประทาน
คลิปนี้สั้นมากด่านเดียวยาวชีพหาย
ให้ไปปราบจอมมารแนวราบรา
โอ้เช
อืม
ดโอ้ไม่รอด
เขาก็สามารถปราบจอมมารลงได้ โลกจึงกลับมาสงบสุขอีกครั้ง
ไม่เจอตัวดีอะไรเลย reset
เยี่ยมเลย เราเล่นเกมเลยหรือวะ
set โอเคเซตใหม่ มาดูกันอีกทีว่ามีตัวอะไร
สับสวิตช์ทำไมอะล่อไฟ เฮ้ยเท่านั้น
ตัวตรงกลางน่าสนใจมากโอเคนั้นเอาเลย
ตกใจ
โอเค
ฝั่งนู้น
เอาตัว
อ๋อมันคนละฝั่งกันมันเป็นกระจกใสนี่
ผักกาดนี่ออกไป
หรือว่า
เอาบูมแมลงออกไปเอาตาลตะวันกลับมา
พอเรากดปุ๊บมันจะมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ ขอลองไปเปิดสวิตช์ดูนะ
เอาระเบิดบอมออกไปแล้วเอานี่กลับมา อ่ะ ไป
เอาล่ะทุกคนเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น นั่นไงสับสวิตช์ปุ๊บเขามา
เขาบอกว่าห้ามใช้พืชเกิน
นั่นไง
12 ต้น เพราะนั้นผมจะไม่ใช้เยอะ
นั่นไง
ผมจะปลูกตาลตะวันสัก3 ต้น ไว้ตรงกลางอีกหนึ่งประมาณนี้ ฟีดนับไหม
ที่เป่งแล้ว
ฟีดนับปะ ถ้าฟีดนับนี่เป็นอะไรที่แย่มาก พีชูเตอร์ด้านล่างมา เดี๋ยวระเบิดเนี่ยค่อยเอาไปใช้ตอนที่ โอ้บน นี่ โอ้ เยี่ยมมากตาลตะวัน เหลือ4ใช้ได้อีก4ต้นมาฟีดก่อน
แต่โชคดีที่มีกระสุนพระราชทานช่วยเราไว้ได้
โอ้ล่าง
มีห้องซ่อนตรงนี้ ไม่ตายแล้วโอ้โห
โอ้ มันจะขโมยโอเคได้เชอร์รี่บอมเลย
โห เดินก่อนแล้วกันนะ
อ้าวได้พีชูเตอร์
ที่เราผ่านจุดนี้แล้วใช่ไหม
What
เสียงเบบี้ไฟหยุด
ตูม
ได้ยินเสียงร้องไห้ใช่ไหมย่อเดิน จำได้เบบี้จะหยุดถ้าเราเดินนี่มันได้ยินเสียง
โอ้บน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 ถังเหล็กถังเหล็ก ถังเหล็กถังเหล็กถังเหล็ก
เราเดินไปก่อนนะฮะย่อเดินไปก่อน ได้มากขึ้นเรื่อยๆด้วย ตาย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 
โอ้โอ้ด้านล่างลืมดู
น่ากลัวที่สุดในโลก
โอ้ย เจ็ด
น้องใหญ่ โอ้คุณแรง สะบัดมือกันแรงซะด้วย
ปลูกพืชไม่ได้แล้ว เอา
ประทัดเพียบ
ตามมันออกไป
ไฟฉาย ฉันจะไม่หันหน้าไปทางนู้นเราต้องไปทางไหน
เอาโบนัสมา เยี่ยม
ขอหยุดประทัดนะครับขอหยุดหยุดให้หยุดถึงหยุดถึง
ล่างไหวไหม โอเคล่างไหว
ยาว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 
โอเค โอเคไม่ได้ยากอะไรมากขนาดนั้นบอมยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
ประทัด มันคืออะไรอ่ะ
โอ
เราต้องไป้ทางไหนอ่ะ
โอเคได้ตัวใหม่มา
ไม่ตายตายตายไม่กล้าเข้าอีกโอ้ my god โอ้
เอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะบ๊ายบาย
my god โอ้ my god แล้วไงอ่ะ